สวัสดีสวัสดีเหล่าทรงตู้ทั้งหลายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีทรงตู้ครับ
สวัสดีเหล่าทรงตู้ทุกคนเลยนะคะ กระชิกกระชิก
กระชิกกระชิกเลย
กระชิกกระชิกเลย น้องหมอมาแล้ว <coughs>
หิวข้าว
หิวเหมือนกัน ฮันไม่เกิดตรงนี้ใช่ไหมเอาเอ๊ะ
ว้าย ว้ายว้ายว้ายทำไมเจอแต่ฮันผู้หญิง
โอ้ย เธอเจอฮันอีกแล้วเหรอฮันอยู่ไหนอะ
ถ้าอยู่กับเขาเนี่ย ว้าย ว้าย ว้าวซอยค่อยแน่ ว้า
อ้าว
ยอย่ามายุ่งกับฉัน
เดี๋ยว น้องวิ่งหนีแสดงว่าฮันมาหรือเปล่า
อย่ามายุ่งกับฉันว้า
ฮันมาเหรอ
อยู่กับคอยนี่แหละสัว
ฮันมาเหรอ <laughs> เธออยู่ไหนอะเขาหาเธอไม่เจอ เธออยู่ไหนอะ
อยู่กับคอย
เธออยู่ไหนอะ
เฮาบ่ฮู้ เฮาวิ่งไปเรื่อย บ่ต้องทำบ่ต้องซักไซ
โอ๊ย
Where am I? I don't know
อยู่ไหนวะมองไม่เห็น
ซอยคอยแน่ซอยคอยแน่ ซอยคอยหน่อย โอ้ยว้ายว้าย ว้าย ว้ายว้าย ว้ายแล้วกูกลับไปหาทำไมว้าย
ไม่รู้
ว้าย ว้าย ว้ายว้ายว้าย
ไอ้ ตีเครื่องปั่นไฟแบบ
ว้าย ว้ายอย่ามาอย่าไม่ต้อนรับไม่ go away go away go go
เอาเลยอีก
you go away you go ว้ายว้าย
อยู่ไหนอะ
ว้าย ว้ายว้าย nobody ว้ายว้ายโอ้
ไม่เลย เออควีนควีน ไม่นะ ควีนควีน ควีนคือผู้เสียสละ เฮ้ยได้แล้วหนึ่ง
เฮ้ย
ได้แล้วหนึ่งเหลือข้างในอีกหนึ่ง แต่ฮันอยู่ตรงเธออะฮันมันอยู่กับเธอเลยอะเขาจะไปช่วยเธอยังไง
ปั่นเครื่อง
เฮ้ยเพื่อนกำลังไปหาเธอละเพื่อนเพื่อนกำลังไปหาเธอ
เฮ้ย นี่เวลั่นนะโย
เพื่อนช่วยควีนให้ได้นะเราฝากความหวังไว้ที่นายด้วย
เฮ้ยนี่ผมจู๊3เครื่องเลยเหรอพี่ผมเก่งว่ะ
ใช่เธอจุ๊บนี่เยอะมากเลยค่ะเธอค่ะ สู้สู้ สู้สู้ๆอุ้ยเพื่อนไปหาเธอสองคนเลย
มาทำอะไรเยอะแยะ เน่อุ้ย
เออ
เน่กูลั่นไดโอ โอ๊ย แล้วมึงไม่ให้กูข้ามก่อน ซอยด้ว
<laughs>
ย ช่วยด้วย
<laughs>
ซอยคอยนี่ บินกันเนี่ย
โอ๊ยเลยอีกนิดนึงก็ไม่ได้เฮ้ยป้าเอ้ย
I am gonna fly I believe I can fly
ไปเอาค่ะคุณ ไปแล้ว ไปแล้วไอ้ฮันอยู่ไหนอะ
สักที่
ฮันอยู่ไหนอะใครโดนจับนั่ง
ไอคนที่ข้ามหน้าต่างก่อนเขาไงเลย
<laughs> โอ้ยกี่เครื่องเนี่ย
สองเครื่องของเครื่องใกล้เสร็จแล้ว
สองเครื่องใช่ไหม
ใช่ใช่
เครื่องนี้ใกล้เสร็จละเพื่อนดวงเวลาไว้เพื่อน